พ่อเป็นคำที่ช่างยิ่งใหญ่ พ่อเหน็ดเหนื่อยมาเท่าไร จะเดินตามคำสอนพ่อ
ปวงประชามหาปีติ ใต้ร่มพระบารมี 85 พรรษา มหาราชัน
นายเจะอามิง โตะตาหยง ตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนราธิวาส ร้อยเรียงความประทับใจในพระราชกรณียกิจ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามบันทึกบทความของสมาชิกรัฐสภาไว้ว่า นับแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติปกครองแผ่นดิน พระองค์ได้ทรงนำหลักทศพิธราชธรรมมาเป็นพระจริยวัตรปกครองบ้านเมืองตลอดมา พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อยังประโยชน์สุขให้เกิดแก่ประชาชนทั่วทุกหมู่เหล่า เสด็จพระราชดำเนินไปพบปะเยี่ยมเยียนราษฎรในพื้นที่ต่างๆ ทุกภูมิภาคของประเทศ แม้ในถิ่นทุรกันดารห่างไกล เพื่อทรงทราบปัญหาและประทานความช่วยเหลือแก้ไขปัญหาความทุกข์ร้อนให้กับราษฎรของพระองค์ โดยที่มิได้ทรงย่อท้อ แม้นจะทรงเหน็ดเหนื่อยลำบากพระวรกายเพียงใดก็ตาม ภาพพระราชกรณียกิจของพระองค์ที่เสด็จพระราชดำเนินไปในที่ต่างๆ เป็นภาพที่อยู่ในความทรงจำของคนไทยทั้งพวง และประจักษ์แจ้งกันเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระราชกรณียกิจของพระองค์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในครั้งที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินออกเยี่ยมราษฎร พระองค์ได้ทรงทอดพระเนตรเห็นราษฎรในพื้นที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน ทุกข์ยากหลายประการ และด้วยความที่ทรงห่วงใยในราษฎรในพื้นที่ จึงได้ทรงพระราชกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระตำหนักทักษิณราชนิเวศขึ้นณบ้านตันหยง อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส และเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานมาประทับอยู่อย่างต่อเนื่อง เพื่อดูแลให้ความช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่อย่างใกล้ชิด และทั่วถึง ในการนี้พระองค์ได้มีพระราชดำริ จัดตั้งศูนย์ศึกษาพัฒนาพิกุลทองขึ้นและพระราชทานโครงการต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหาความทุกข์ร้อนให้กับราษฎรทำให้ราษฎรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสามารถดำรงชีวิตได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้พระองค์ยังได้พระราชทานแนวคิด ในการแก้ไขปัญหาความไม่สงบ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้วยนำหลักเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา มาเป็นแนวทางแก้ไขปัญหา ส่งผลให้สถานการณ์ความรุนแรงดีขึ้นตามลำดับ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระราชกรณียกิจนานับประการของพระองค์ ที่ได้ทรงปฏิบัติเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรในด้านต่างๆ ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ต่อประสบนิกรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตลอดรวมทั้งปวงชนชาวไทย ทั่วทั้งแผ่นดินอย่างหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า นายเจะอามิง โตะตันหยง ประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ สภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาส ขอน้อมถวายความจงรักภักดี แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานมีพระเกษมสำราญและพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ดำรงอยู่เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายธนวุฒิขุนเอียด โรงเรียนท่ายางวิทยาจังหวัดเพชรบุรี บทความของ นายเจะอามิง โตะตาหยงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเพชรบุรีร่วมกับชมรมคนรักในหลวงเมืองเพชรและคณะครูนักเรียนของโรงเรียนต่างๆในจังหวัดเพชรบุรีร่วมผลิตรายการ